อ่ะถามผู้สาวจากบ้านก่อนมาแต่ทั้งเลิกครับ มาแต่บ้านเลิกมาเที่ยว ปะกันแล้วบาทนี่มาจากทางไหนครับ
คนท้องจ้ะ
มี จุดแล้วครับท่าน โซล่าเซลล์นั้นรับเจาะน้ ครับเจาะน้ำด้วยระบบ รถคันใหญ่ๆนะครับมีปั๊มลม เจาะระเบิดเถิดเทิงทะลุถึงหินนะครับ น้ำไม่ออกไม่เอาตังค์ว่าอย่างนั้น
ล้มมีอ้ออะไรครับพี่น้องอ้อสาครับล้มอ้อสาล้มอ้อสาโอ้ย ลุ้นครับลุ้นล้มอ้อสาครับพี่น้อง ล้มอ้อสาครับ อ่ะ ได้น้องๆ คนงามเอาเอาน้ำเย็นๆมาเฮอครับพี่น้อง อ่าขอบเจอ
โอ้โอ้ย
เฮอได้เผลอเฮอพรเห็นไหม เฮอได้สู้ผู้ดีเผลอได้ไหม
เออ
เบาไม่เป็นนะ
เพราะว่าไม่เป็น
โอ้ แล้วได้ไปฮัดเบาอยู่ละสา ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศพี่น้องเฮามาเที่ยวชม การจุดบั้งไฟครับพี่น้องอยู่เดอบ้านกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พี่น้องเฮามาแต่บ้านเลือเนาะครับมาเที่ยวชมบั้งไฟตะไลของกุดวาเฮา มาแต่ทางไหนเนาะครับ
มาตะละเอ็ดค่ะ
ฮะ
มาตะละเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
ปกติมาเบิ่งทุกปีบ่ครับ
ก็มาซุปีอยู่ค่ะ
มาทุกปีเลยบ่
แม่น
มาหาเห็ดอยู่บ่ยามเห็ดออก
มาอยู่ค่ะ มามา
นานผมมาแล้วมาเบิ่งลาดเล่าด้วยนี่ อีกจังน้อยก็เห็ดเพาะออกแล้วครับเพราะว่าฝนตกหลายเทื่อแล้ว
ออกไปเนาะ
อีกจังน้อยครับ อันนี้ก็คือพี่น้องเฮาจะร้อยเอ็ดครับพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวชมบั้งไฟ มาตลอด เพิ่นประทับเจอในการจุดบั้งไฟของพี่น้องชาวกุดวาเฮาครับพี่น้องเพิ่นก็ต้องมาเที่ยวตลอดครับ
คนนะครับย่านดำ
จุดแล้วครับท่าน วิ่งนะครับ วิ่ง เข้าบังเกอร์เราเชื่อเลยว่าบั้งไฟของเรานั้นขึ้นทุกบั้ง แต่ว่า แต่ว่ากติกาเรามีไว้อย่างนั้น เข้า เข้า
ขอบคุณท่านกำนันนะครับ เก้าตัวนะครับ ที่ให้หมดอยู่ ไก่ทอด อ๋อไก่ทอดไก่น้อยตัวน้อยๆนะครับ
โอ้โห งามเลยว่ะ
ลมกลางสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้
กลางครับพี่น้องซับซับอีหลีครับซับเพิง
รูปสี่เหลี่ยมที่ของสหรัฐ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เขา
ได้การครับได้การได้การ
ลูกแพร่ครับ
มีเห็นเครื่องบินมากายจักคันครับพี่น้อง
And I met Chris just under the shade, and he
อะไรสิบล้านสองล้านกติกามีอยู่ว่า จุดแล้ว อนุญาตให้หมุนบั้งไฟได้ จนกว่า การทรงตัวของบั้งไฟจะอยู่เพราะฉะนั้นอนุญาตให้นะครับ สัญญาณไฟมาแล้วครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มีเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับท่านผู้ว่า จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้มาชมเป็นเกียรติให้กับงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดว่าของเรานะครับ ท่านผู้ว่า มาชมโดยตัวโดย ด้วยตัวของท่านเองนะครับ มาชมกับสายตาของท่านเองสัมผัสเองไปดูได้มาแล้ว บั้งนี้ขออยู่ห่างๆ
กำลังจุดแล้วครับบังใหญ่ครับพี่น้อง อ่านฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียงขึ้นแล้วนะ
เรามาลุ้นต่อไปว่าล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮาพร้อมครับพี่น้อง หลงกลางงามครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย บ่าวดมละผ้าไปเบิ่งตอนมันตกลงมาเลยครับ
พญาแถน ประกาศศักดาต่อสายตาของพี่น้อง ทั่วโลกแล้วนะครับว่า บั้งไฟตะไลสิบล้านปีนี้สุดยอด ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งกับทีมงานนะครับผม
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮาฟื้นครับเพราะว่าบั้งไฟหึนบั้งไฟใหญ่หึนหลายครับพี่น้องเบิ่ง
แดงแพงตุ้น
บรรยากาศ
โอ้เมื่อแรกกูได้แท่งตุ้นมาแล้ว
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเฮาหลายครับพี่น้อง
ลำดับต่อไปก็เข้าเลยนะครับ
ส้มละตกลงมาครับพี่น้องโอ้ยคนนั่นเลยกระกระโดดแท้ อาดเห็นแต่คนทั้งหมดครับพี่น้องเอ้ย ปาดหมด
รถ
กำลังตกลงมาครับกำลังตกลงมา
ค่อยๆออกมา สำหรับท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ เรายังมีบั้งไฟให้ท่านเลยอีกแปดบั้ง อย่าเพิ่งกลับนะครับ รอกลับพร้อมกันหมดเลยนะครับจะได้ ถ้ารถติดก็ให้ติดพร้อมกัน
โอ้ยบ่ติดพร้อมเด้อคนหลายปานนี้
โอ้ ยพี่น้องนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายครับครับพี่น้องครับปีนี้ อุ่นหนาฝาข้างเลยครับอบอุ่นเหลือเกินครับพี่น้อง ดูนะ เบิ่งครับพี่น้องป๊าด <laughs> พี่น้องเข้ามาหลายเพราะแต่จุดบางง่ายแล้วมือเซลๆครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยมือปะเดียวแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย คุณ พ่อแต่จุดบางง่ายแล้วมือปะได้ครับบาดนี้ <laughs> มือแซวแซวพี่น้องเลย <laughs> ปานนางขยาเลือกครับ <laughs> ครับขึ้นมือแซวแซวครับ คน บางใหญ่กำลังจะตกครับพี่น้อง กำลังตกครับพี่น้องกำลังตก บรรดาพี่น้องเฮาครับบรรดา เอฟ ซี บั้งไฟตะไลใหญ่ หลายครับครับปีนี้ ปีหน้าก็เฮือหลายแบบนี้อีกครับพี่น้องสามบั้งไฟก็ได้กำลังเจอที่เจสบั้งไฟครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศ
นะครับดังนั้นผมเองเนี่ย สักสองเดือนที่แล้ว หรือสามเดือนไปชี้แจงงบประมาณการมาธิการ ในเรื่องงบ
มาแต่บ้านเลือครับ
บ้านนนยางค่ะ
บ้านโนนยางบ้านโนนยาง เป็นของจังหวัดเหลือครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่เนาะโอ้พี่น้องกาฬสินธุ์กับมาเฮอกำลังเจอครับพี่น้อง บรรดานักท่องเที่ยวหลายบ้านหลายเมืองครับ มาเฮอกำลังเจอมาเที่ยวงาน วัฒนธรรมผู้ไทยบุญบั้งไฟตะไลล้าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับพี่น้อง อุ่นนาผาครั้งหลายๆครับ โอ้ <laughs> บรรดาสร้างบั้งไฟเฮากับผ้าเดี๋ยวลงขี้ตมในบาทนี้พี่น้องเอ้ยจูดบั้งไฟขึ้นแล้วกะลงที่ขี้ตมครับนาน แต่ข้าวนี้ก็โยนขึ้นมาทางนี้ได้นี่ รีดีๆนะพี่น้องเอ้ย แต่ข้าวนี้ก็บี้มันนี่ก็ห้าย เละแล้วแล้วครับเออเนี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ยลายครับครับพี่น้องอ่ะ <laughs> เออ สุดบรรดาพี่น้องเฮาลายครับจุดบั้งไฟแล้วบั้งไฟใหญ่แล้วนี่ แตะมือแสวแสวเบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ อ่ะถามผู้สาวเจ้าบ้านก่อนมาแต่ทั้งเลิกครับ มาแต่บ้านเลิกมาเที่ยว
มาแต่อำเภอสมเด็จจ้ะ
อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาครับพี่น้องทางสมเด็จมาเฮือกำลังเจอทีมงานบั้งไฟตะไลใหญ่กุดว่าครับมาเที่ยวคู่ปีบ่ครับ
มาปีแรก
โอ้ปีหน้ามาอีกเนาะ ปีหน้ามาอีกเนาะ
มา
ประทับใจบ่ครับ ประทับใจเนาะอ่าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนักท่องเที่ยวที่ดีครับอันนี้เออ พี่น้องเฮาครับ จุดแล้วจุดบางแง่แล้วผ้าเดี๋ยวมือเซี่ยวๆครับพี่น้อง จะเบิ่งเนี่ย บรรยากาศครอบครัวอบอุ่นครับพี่น้องมาเบิดเฮิรนเบิดซาดเอาซาดมาปูหนังเอาเข้ามากินครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยมาเบิ่งบั้งไฟตะไลใหญ่บ้านกุดว่าเฮาครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านกุดว่าเฮาหรือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาต้องผู้มกผู้เจอมองนี้ครับพี่น้อง อ่านเนี่ยเอาเบิ่งเนี่ย อ่าบ่าวดมเบิ่งครับพี่น้องบ่าวดมกับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง
นะครับ
หลายคักครับปีนี้
ในนามของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องนะครับ
เบิ่งคนครับเบิ่งคน
จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ ได้ให้การต้อน
บั้งไฟกะหึ่นงามครับปีนี้ บั้งไฟกะหึ่นงาม
กาฬสินธุ์ในภาคอีสาน ภาคกลางทั่วประเทศ
เฮ้ย พากันไม่เมื่อละติ บ่อยู่จนค่ำจนมืดติ บ่พากันอยู่จนค่ำบ่ครับ บ่พากันอยู่ให้กำลังใจจนค่ำจนมืดบ่
บ่ครับบ้าน
เมื่อปะกันแล้วบาดนี่มาจากทางไหนครับ
โพนทองจ้ะ
นู่นฮะ
โพนทอง
โพนทองโอ้ยบ่ไกลยี่สิบกิโล
บ้านเลยโพนทองมาทางราชภัฏ
บ่ปีหน้ามาใหม่เด้อ ปีหน้ามาใหม่นะครับเด้อ
ครับ
อ่า <laughs> พี่น้องครับเบิ่งแหน่ <laughs> บ่ลอยจุดบังใหญ่มือเซี่ยวๆครับพี่น้อง จุดบังใหญ่แล้วมือแซวๆครับ เพราะแต่จุดบังใหญ่แล้วมืออยู่เซี่ยวๆครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ทุกอย่างเป็นเงิน
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง
เป็นของขาย
ปีนี้
ทุกอย่างเป็นเงินที่เข้ากระเป๋าพี่น้องชาวกุดหว้าชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจากนั้นวันนี้ ท่านทั้งหลายที่มาชม
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดบั้งไฟปีนี้ครับบั้งไฟปีนี้สุดยอดเลยครับสุดยอดสวยงามขึ้นสวยงาม คือจากเมื่อไว้นะครับ
บั้งไฟมันเหมือนจ้า
เมิดมีท่านเมิด พ่อแต่จุดบังใหญ่มือเสียวๆครับพี่น้องแตะวุ่นๆมือเลยครับปานนางขยาเลือกครับพี่น้องครับ อ่ะปีหน้ามาใหม่นะครับเด้อครับผมเฮ้ยเมื่อคือเดี๋ยวบ่
เมื่อเดี๋ยวครับ
ว้าย
บ้านไก่ครับ
บ้านไก่โอ้บ้านไก่ครับครับพี่น้อง ย่านรถติดเพื่อนวะ
ลูกสาวท่านบันทึกเทปผมหมดเลย
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห่งสู้คนครับสวัสดีครั
ฝากติดตาม
บ
subscribe บ่าวดมลูกดก
thank you หลายๆขอบคุณครับโอ้เหินฟ้าพญาแถน สุดยอดครับสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
พ่อแต่บ้างนี้จูดแต่วุ่นๆมือครับพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์
ทาเบิ้งครับทาเบิ้งครับ
ดมลูกดกนะครับ
ขอบคุณครับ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 